กัน นักกีฬาก๊อกล็อก เอาเอาก๊อกล็อกครบหนูเอาเอาเสื้อแดงสีแดงนะเอา เอา ไปแล้วสีแดงโอ้ สีแดงเข้าใจตามไปด้วยสีน้ำเงินไหวไหมเอานักกีฬาก๊อกล็อกคุบแต่หนูอยู่นั่นล่ะ เออสีน้ำเงินที่สองสีน้ำเงินที่สามสีแดงตามไปด้วยสีเหลืองดาดาดา ดาดาดาเอาเอาสีแดงโอ้ สีแดงเข้าใจสีน้ำเงินแล้วก็ตามด้วยสีเหลือง เออหนูหนูหนูตัวนี้ หนูว้าวสีม่วงไปแล้วโชคอนันต์โชคอนันต์โชคอนันต์ตามไปด้วยสีเหลืองโชคอนันต์สีม่วง เอาเอาสีม่วงแล่นเราบอยเอาแด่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 เอ้ยสีม่วงกินครับ ตามไปด้วยสีเหลืองตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงโอ้สีม่วงก็เต้นเอ้ยสีเหลือง สีแดงเลยไงสีแดงโอ้ยคุบหนู ข้าเอาหนูอยู่เอาเอา ว่าจังไหนสีน้ำเงินหอดบ่หอดพอดี สีแดงสุดท้าย อันดับหนึ่งสีม่วงอันดับสองสีเหลืองอันดับสามสีน้ำเงิน ไอ้อีกโอ้แตงโมเอาเอา สุพรรณเอาเอาขาหลุด โอ้ยนักกีฬาสักกะลีเกาโอ้ย
สุดยอดครับผม เออสุดยอดครับสุดยอด
โอ้ย ติ้งตองติ้งตอง ติ้งตองติ้งตองติ้งตองมาแล้วเอาสูสีติ้งตองติ้งตองติ้งตองเอานำหน้าไปแล้วสีเหลืองติ้งตอง ติ้งตอง อ้า เข้าเส้นชัยไปแล้ว โอ้
สีเหลืองเย้สีเหลืองเลยที่หนึ่งเย้
เป็นยังไงละบ้านเนี่ยเป็นยังไงละเฮาอ่ะ คุณแม่ไปแล้วเอาโอ้ยหนูไปแล้วหนึ่งตัวคุณแม่เอาสี
อ้าวคุณแม่อาสีม่วงไม่เยี่ยมเชียร์ไงเลย
สีม่วง สีม่วง สีม่วงตามไปด้วย สีแดงและสีน้ำเงิน
เอาเชียร์คุณแม่ตายนะเชียร์คุณแม่ตาย
อ้าวสีน้ำเงินเอ
อ้าวได้ที่ส้อง
ย เอ้ยอ้าวว่าไงคุณแม่ลุกทันหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยเป็นยังไงหนูซิ่งหลายตัวพวดกลางนั่น คุบแล้วคุบอีกก็ยังบ่เบิดอยู่มันหลายตัว